กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เบาเตียงมาอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ ก็คือมีอันเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นแนะนำมาว่ามีชาวบ้านหลายคนด้วยแหละพี่น้อง หลายครอบครัวที่มาอาศัยดินเพิ่นอยู่เนาะดินปั๊มน้ำมัน แบบว่าเพิ่นซื้อแล้วก็เพิ่นถิ่มไว้ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นมาขออาศัยดินเขาอยู่แล้วก็มันยังบ่มีที่มีทางเนาะเพิ่นก็อยู่มาหลายปีแล้วแหละพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วแหละเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นว่า ที่ไปที่มามันเป็นจั่งใดก็อยู่นำป่านี่แหละพี่น้อง เรือนนี่ก็ได้ นี่เนาะ โอ้ยสบายดีเอ้ย สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีไหม
สบายดีเด้อฮะ
สบายดี
อันนี้บ่เฮือนเจ้า
โดย ฝนตกมามันก็เปียกหมด
โอ้ เจ้าเจ้า
เพราะว่ามุงเองเฮ็ดเองเด้
อันเจ้าอยู่กับไผนะนี่อยู่ในเฮือนนี่
ได้อยู่3คนนี่แหละ
อ้ามบัดผัวเจ้าเด้
ผัวข่อยเราบ่อยู่แล้วเราถูกจับแล้ว
เอาตอนนี้ก็คือ มีสามีลูกนี่อยู่
โดย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเราก็อยู่นี่เลย อันนี้เฮือนบ่นี่ฮะ โอ
นี่เฮือนข่อยแล้วข่อยอยู
้
่ จนอันนี้แหละเพราะว่าเราไอ้ฝนตกยังกับถนนยังกับเปียกหมด
เจ้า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  ตอนนี้อันดินดอนตอนหญ้านี่ดินไผนะนี่
ดินผู้ใจบุญเพิ่นดินปั๊มน้ำมันสมใจ
ดินปั๊มน้ำมัน
โดย
เพิ่นให้อยู่บ่
เพิ่นให้อยู่
อ๋อ
มาใส่เพิ่นอยู่ มาขออยู่น้ำเพิ่นนี่แหละหลายครอบครัวอยู่ในนี่ฮะ
โดย
อย่าดื้อลูก ผู้เบิ่งกล้องผู้ลูกนี่
แล้วตอนนี้ก็คือบ่เจ้าบ่ได้มีหยังบ่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังพี่น้องแต่ละมื้อ
เฮ็ดเวียกอยู่บริษัทหุ่งเฮืองและเป็นแม่บ้านให้เพิ่น
เป็นแม่บ้านบ่
โดย
โอ้เพิ่นให้เงินเดือนเท่าใด
เดือนล้านหนึ่ง
เดือนละล้าน
โดย
โอ้กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
เรื่องกุ้มกับบ่กุ้มนมลูกอีก กินนมแม่น้ำกินนมมันเสริมน้ำเพราะว่าไปเฮ็ดเวียกเด้
โดย อันนี้ ถูกจับแต่หึงนะบ่
เป็นปีแล้ว
หึงบ่ได้สิได้ออกบ่
ยังบ่ทันฮู้คือกัน
ตอนนี้ก็เจ้าอยู่กับลูกนี่แหละบ่
โดย
โอ้ผมก็อยู่กับลูก3คนนะพี่น้อง ลูกก็กำลังเป็นตาแพงเนาะอีหล่าชื่อหยังล่ะ
สันว่านี่ฟ้าใส
สันวาพระใสอายุจักปีแล้วพ่อใหญ่
อันนี้3 ปีปลาย
ผู้น้อยเด้อ
อันนี้ได้ 5 เดือน แล้วก็มีผู้ใหญ่ผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในไม้เท้า
โดยเอามี3คนผู้ลูกจัน
โดย
อ๋อ
ผู้ทหาร น้ำหนัก100 โลตุ้ยโพด
อ๋อ อันบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอยู่ไสเอ่ย
คนสวรรค์เขตนี่แหละ
คนอยู่ในสวรรค์นี้
โดย
เป็นหยังจึงได้มาอยู่นี่เนาะ
อัน แม่บ่สบาย แม่เราแบบ ขายดินขายเงินรักษาตัวเองนะตอนนั้นต้องใส่เงินเด้
อ๋อ
ผ่าตัด เดี๋ยวเรา
โดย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 
ผ่าตัดบี้เลยผ่าตัดจักผ่าตัดลายแนวทางเพิ่น ตอนนั้นใส่เงินแล้วก็เลยต้องได้จำเป็นได้ขายนะแต่กับบวกกับเอื้อยเอาเงินไปนำ เอื้อยเอาเงินไปแล้วก็บ่ยอมจ่ายธนาคารนะ
โดยตะกี้ก็มีเฮือนมีชานบ้านช่องอยู่
โดย
บัดนี้แม่ก็ป่วย ใช่แม่มานั่งข้างหลังพี่ก็ได้แม่
แม่มาพี่แม่พี่ทางนี้แม่
มานั่งข้าง
เข้าทางนี้
แม่เพิ่น
ประตูมีลายทางอยู่อันนี้มัน
สบายดีแม่
สบายดีลูก
เออนี่บ่แม่
โดย
อ๋อ แต่เราป่วยเป็นหยังนะแต่ก่อนเจ้าว่า
แม่จะเป็นยังแม่
สารพัดเลย <laughs> หนิวทงบีก็เป็นหนิวมากระลังอะกระผ่าแหละ
บอกโลด แล้วฮักก็พาแล้วนี่ทองบี
นิ้วทงบีมักขลัง แล้วก็หยังอีกนะ
มันแบบว่าเป็นเมื่อยเป็นสั่นนะ
หลายอย่างบ่
เป็นหลายแนวโรคหลาย
เป็นไรเนี่ยเราผ่าตัดหลายเถื่ออะไรได้
สามเถื่อเลย
เราผ่าตัด
ตะกี้น่ะเฮือนซ่านบ้านช่องก็มีบัดนี้น่ะคือขายไปรักษาแม่เบิด
ทั้งขายรักษาทั้งลูกเอาไป
ทั้งลูกเอาไปน้ำเอื้อย
ลูกเอาไปพร้อม
โดย
อ๋อ
เอื้อยเอาไปแล้ว
บ่ใจเพราะว่า
ตอนเอาให้แม่หันใส่คืนแล้วอะไรบัดนี้ไปเอาใหม่เอื้อยเป็นผู้ไปเอาเซ็นมอบอำนาจให้เอื้อยแล้วเอื้อยไปเอาบัดนี้เอื้อยไปเอาแล้ว
ไปก
บ่ยอมจ่ายูเลย
้ธนาคารบ่
โดย
บัดนี้เพิ่นมายึด
บ่ได้ยึดแล้วเอา
บ่ได้ยึดดอกเพิ่นบอกให้จ่ายแต่บ่มีเงินจ่าย
อ๋อ
เพราะว่า3 ปีแล้วเอื้อยบ่ได้จ่าย
โดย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 
มันก็ขึ้นลงมันก็ขึ้นแล้วลูกเอ้ย
ก็
3 ปีเอื้อยบ่ได้จ่าย
คือเป็นของเพิ่นแล้วบัดนี้
เพิ่นก็บอกว่าสิจ่ายต่อหรือว่าสิแนวใด
เป็น
อ๋อ
ก็เงินก็บ่ได้หาหั้นนะ
บัดนี้เราก็เลยมาขออาศัยดินเพิ่นอยู่นี่บ่
โดยก็เลยให้เพิ่นซะ
โอ
เพิ่นบ่ได้ยึดดอกแต่ว่าบ่มีเงินจ่าย
้
เพิ่นให้อยู่หักแต่ว่า
จักล้านหาอันเพิ่นไปเอานำเพิ่น
จักล้านแม่
5-6 แสนพุ่นแล้วเพื่อนก็ยังบ่ได้
5-6 แสนบาทบ่
แม่นแหละ
อ๋อ
รวมทั้งต้นทั้งดอกค่ะ
ทั้งต้นทั้งดอกมันก็ หลายแล้วหักบ่ได้อันนั้นนะเพิ่นว่าเฮาบ่มีเงินแล้วเฮาก็
โอ้เจ้าเจ้า
บ่มีเงินแล้วก็ยาบ่นั่น
ยา
โดยโดยโดย
บางทีเงินหาได้มา
นี่แล้วพ่อก็ได้
เอาไว้กินดีกว่า
พ่อก็เจ็บโตคือกันนะ
เด้พอก็เป็นประดง
อ๋อ
ย่างก็บ่ได้ลางมือก็ได้ลางมือก็บ่ได้
โดยโดยโดย วันนี้มาอยู่นี่จะเฮิงนะบ่ย้ายมาขอเพิ่น
ได้เป็นปี
ปีนึงแล้วปีแล้วนะแพทย์ปี
เด็กก็ฮู้จักกับเพิ่นแล้วมาขออาศัยอยู่นำกันเลยเพิ่นมาอยู่ก่อนเด้
เพิ่นก็อาศัยอยู่คือกันอาศัยอยู่คือกันนะแถวนั้นกัน
โดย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 
อาศัยอยู่กันหมด
อ๋อ
ไป <laughs> เออ
อันนี้ แล้วก็เฮ็ดเวียกเป็นพนักงานแม่บ้านเนาะพี่น้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ตะกี้กับ เผาถ่านขายตะกี้ตอนท้องอันนี้ฮะ
แต่กี้ก็เผาถ่าน
ตอนท้องถือผ้าพวกนี้แหละเผาถ่านฮะ ไปตัดไม้
โดย ผัวก็มาถูกจับอีก มาอยู่บันที ฝนตกฝนรินมันสิอยู่ได้บ่นี่เนาะ
มันบ่ได้แล้วเปียกหมด
นี่เนาะพี่น้องเฮือนเพิ่น เฮือนซานลานแป้นเพิ่น โอ้พี่น้องเอ้ย ไม้ก็เก็บมาแถวนี้บ่นี่
แม่
โดยมันแหละไปตัดเอาในป่าเนี่ยแล้วก็ไปเก็บเอาพาเลทที่เขามาถิ่มนำ
อ๋อเนาะพี่น้อง หม้องเพิ่นอยู่กะ <coughs> ลมมาแรงๆก็ต้องสิไปซ้ำเนาะ
โอ้ ไป
<laughs>
ไปอีหลีแหละเพราะว่าตอกก็ตอกเองนั่นบ่ได้อยู่ทำได้ทางเทิง
โดย นี่เนาะพี่น้อง เก็บไม้เอาแถวนี้เนาะมันก็อยู่ไปทางในเพิ่นก็เป็นป่าบ่นี่
เป็นป่าหมดเลยทางใน
ป่าเบิดแหละ
โอ้ อยู่แบบอยู่ในป่าเลยเนาะพี่น้อง
โดยอาศัยอยู่ในนี้และในป่านี่แหละ
ใส่อยู่ดินเพิ่นนั่นแล้วแต่มื้อใดคันเพิ่นว่าเออ
ดินเพิ่นฟืนไฟน้ำหยังก็บ่มีสักอย่างเนาะ
บ่แล้ว
โดย
ใส่น้ำลงสระหยัง
นี่แหละถ้าเพิ่นว่าสิมีเวียกเฮ็ดเด้อหม้องนี้ก็พากันไปหมดแต่ได้ไปนำกันนี่แหละ
ไปนำกันเบิดแล้วพวกอยู่ในนี่ก็ดีแถวเทิงกันก็
ก็คือเพิ่นมีโครงการที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็จำเป็นต้อง
แม่นแล้ว
ออกจากนี่เนาะ
แล้วออกแล้ว
โดยต้องได้ออกมาทุกคนนั่นแหละ
โอ้
ออกเบิดแล้วคนอยู่ในนี่นะ
เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ชีวิตก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นเลย
อยู่แบบ <laughs>
บางทีจนไห้นะ เวลาฝนตกอีหยังมาค่ะหัวพาลูกเหาะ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 อยู่
แล้วเฮาไปอยู่พุ่นกับครอบอยู่พุ่น
อยู่พุ่นกับหัวได้บ่แม่นบ่หัวเพราะว่าสังกะสีบริษัทเพิ่นเอาให้
เจ้าเจ้า
เพิ่นช่วยเหลือ
เอื้อยชื่อหยังนะเราลืมเลย
ซื้อหลา
ลืมถามอายุจักปีนะ
33
อ๋อชื่อเอื้อยหล้าเนาะพี่น้องอายุ 33ปี
โดย ลูกหลายโพด3 คน
ตอนนี้ข้าวน้ำกินก็ขาดแคลนขาดแคลนหยังนี่ ข้าวน้ำนี่บ่
โดยข้าวน้ำนี่แหละแล้วก็อยากนมลูกนี่แหละ เพราะว่าเงินเดือนล้านหนึ่งก็
เนาะพี่น้อง มันบ่พอใช้เนาะ
สิ้นเดือนโดยสิ้นเดือนก็สิ้นใจเลยนะบางทีก็จนท้อเฮ็ดเวียกกะ
เจ้าเจ้าเจ้า ล้านหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาทเนาะพี่น้องมันก็บ่พอกินคือว่าหั้นแหละ
โดย เกิดกับ ไขมัน
อ้าวมื้อนี้เฮาสิซอยอัน ซอยเจ้ากันคนละแสนเด้อกับแม่เด้อ แม่ เงินผู้ใหญ่ใจดีทั้งต่างประเทศพุ่นล่ะให้อวยพรให้เพิ่นแหน่
โดยขอบขอบใจเลย โดย โทรขอบขอบใจหลายเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้หั่งให้มีค้าขายร่ำรวยเด้อ
ให้เจ็บบ่ให้จนได้ ให้หั่งให้มีให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคนอยู่พุ่นก็ดี
โดยสาธุ มื้อหน้าเฮาสิซื้อข้าวมาให้เนาะ ขาดแคลนเพิ่นก็ขาดแคลนหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจหลายๆ
พาลูกมาอยู่ป่าอยู่ดอนเนาะ
โดย
ใช่บ่มีคนอยู่เนาะ คันบ่มีจุนี่ก็บ่ได้มาอยู่ทำคำมาอยู่ก่อนขออยู่นำกัน
เอาสู้ๆกับชีวิตเด้อเด้อเดี๋ยวโดยมื้อหน้ามื้อในแวะมาหาใหม่
โดยขอบใจหลายๆโดยให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้าเจ้า ก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิมา ต่อเฮือนแม่ป้าคนหนึ่งเพิ่นก็อาศัยอยู่ในใกล้เคียงกันหั้นแหละพี่น้องสบายดีป้า <laughs> โดย เออ เราหูบ่ค่อยดีบ่ ไปนั่งอยู่หั่นก็ได้ป่ะ เพื่อนเจ้าบ่นี่ เราอยู่กับไผนะ <laughs>
เว้าดังแม่ก็บ่ได้ยินในหูหนวก
เราบ่ค่อยได้ยินบ่
ฮะ
บ่ได้ยิน
บ่อยากได้ยินก็พอซำใดซำหนึ่ง
อ๋อ เด้อๆๆโทษเด้อ ไปนั่งหั่นก็ได้ไหม เราหูบ่ค่อยดีแล้วว่ะ <laughs> สิฮ้องก็ฮ้องใส่เราสิบ่ให้บ่ <laughs> เจ้าอยู่กับไผนะแม่
โดยแม่ก็อยู่ดีแหละนอนอยู่ก็อยู่สองแม่ลูก
อยู่สองลูกผัวเจ้าได้ซะ
ผัวบ่มี
ผัวบ่มี
บ่มีผัว
ผัวตาย
<laughs> ผัวเสียแล้ว
โอ้อยู่กับลูกสองคนนี่
อันนี้ลูกชายหลาน บ่ได้เข้าโรงเรียน
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าก็มาอาศัยดินเพิ่นอยู่คือกันเนาะ
โดยก็ดินตอนเดียว ดินตอนเดียวกับอยู่เทิง
ดินเจ้าปั๊มน้ำมันคือกันน่ะบ่โอ้พี่น้อง
ดินของเฮียเคียงตอนเดียวนี่แหละลูกเอ้ย
เจ้าชื่อหยังแม่
ชื่อหลวง
แม่หลวงอายุจักปีล่ะ
ฮะ
อายุจักปี
อยู่ในนี่บ่
อายุเจ้าน่ะ
อายุ47ปี
47ปี
โดย
โอ้ แต่มาอยู่นี่แต่หึงแล้วบ่มาขออาศัย
เฮิงเลยได้ แม่อยู่ แต่โอ้ยก่อนหน่อไม้ก็จนใหญ่เบิดเลยได้10กว่าปีแหละ
10ปลายปีเลย
อยู่ดินน้ำเพิ่น
ป้าก็มาขออาศัยดินเพิ่นอยู่นี่แหละเนาะ
อยู่น้ำเพิ่นนี่แล้ว
โดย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 
มันบ่มีบ่อนไปก็อยู่ในนี้แล้วว่าเพิ่นก็ บ่ได้มาไล่บ่ได้มาหยังก็อยู่น้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มาใกล้มาทัด หักก็ดี
อื
เพิ่นยังอันให้อยู่นะ
ม อื
<laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขายแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นขายให้เจ๊แอม
ม อยู่10กว่าปีแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไล่บ่
ฮะ
เพิ่นบ่ได้ไล่หนีบ่
บ่ได้หลายมีแต่ว่าเพิ่นโอน กับฮู้ว่าได้ยินว่า ทางนี้เพิ่นซื้อ ทางปั๊มน้ำมันนี่เพิ่นซื้อแล้วก็อยู่เพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นก็ดู เมตตาแหละอยู่ในนี้ก็ได้
แบบเจ้าของปั๊มน้ำมันเพิ่นซื้อแต่เพิ่นก็ให้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่ เพิ่นหั้นแหละ
ก็ดีๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังซะ
ฮะ
เฮ็ดงานเฮ็ดการหยังหาอยู่หากินแม่นแต่ละมื้อนะ
แม่นี่บ่ บ่ได้เฮ็ดอีสักแต่เก่าก็ฮักหน่อไม้แถวป่าแถวดงนี่แหล้วหาเงินหาคำกันลูกเอ้ยสิได้เฮ็ดล่าเฮ็ดการ
เจ้า เป็นคนอยู่ไสคนอยู่นี่บ่บ้านเกิดเมืองนอน
แม่อยู่บ้านดงนาคำนี่หลายปีเลยเกิดก็เกิดอยู่บ้านดงนาคำนี่ แต่หากพ่อแม่หันไปหันไปนี่แล้วก็ แบบว่า ไปใหญ่อยู่บ่อนอื่นแล้วก็ได้โง่มาอยู่นี่คือเก่าแม่ก็ได้
โดย
พ่อแม่ก็เสียเบิด
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้มีมูลมีมั่งให้ดอก ก็ไม่ก็มี ซองมือเป่าแหละแม่ก็ได้หา แต่เก่ากับพ่ออยู่นำ อยู่ตูบน้อยๆ อันนี้ก็อ้ายเอิ้นน้องแล้วเอาให้นี่ สักกระสอบก็สี
โดย อยู่ก็อยู่น้ำป่าในดอนนี่เนาะ
เพิ่นช่วยเหลือ
พี่น้องเอ้ย มีแต่คนแบบบ่มีที่อยู่แล้วก็มาโฮมกันอยู่นี่ ประมาณ 7-8 หลังคาเรือนนี่แหละพี่น้องเนาะที่ ซุ่มกันอยู่นี่ก็พี่น้องเอ้ย ก็ต่างบ่มีบ่อนไปเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีโครงการเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ก็ต้องได้ไปและต้องได้ออกได้เนาะ
หากะคือมีลูกมีกะกินน้ำลูกลูกกะไปหาเฮ็ดเวียกเป็นกรรมกรนี่แหละลูกเอ้ย
เราก็บ่ค่อยได้ยินพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่กะ เพิ่นก็หาเขาก็ชวนหาก็ชวนเขาเขาก็มี สิเอาลูกเอาเมียแหละก็ แล้วแต่เขาสิให้กิน
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีโครงการอยากเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่นั่นนี่เราก็ต้องได้ไปบ่
อุ้ยได้ไปแล้ว
ได้ไปบ่อ๋อ
<laughs> ก็แม่นเพิ่นได้เฮ็ดโครงการหาก็ยังบ่ทันได้ยินว่าเพิ่นสิเฮ็ดโครงการบ่ก็ยังบ่ทันรู้
ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดก็ต้องได้ไปเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าพี่น้องเอ้ย เราก็อยู่กับลูกนี่สองคนผัวเราก็ตายเนาะ
มีแต่ว่าเพิ่นอยู่แล้วก็อยู่
อยู่ในจุ้มเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
<laughs> อยู่ไปนี่แหละ
โดย เอาโอเคซั่นมื้อนี้เฮาสิ ช่วยเจ้าก่อนเด้อแม่เด้อ 100,000 เด้อพอได้เอาไว้เจ้าซื้อกิน
ขอบใจนะพระเจ้าอวยพรนะ
เป็นเงินเจ้าของเงินก็อยู่ทางต่างประเทศพอได้ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขออวยพรให้อยู่เจ้าอยู่ดีให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ พระเจ้าอวยพร หาเงินหาคำก็ ให้ราบรื่น
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง เจ็บไข้ได้พยาธิก็ให้หาย หายไปเบิด ขอบพระคุณ
เด้อ
ผู้ที่ ขอบพระคุณหลายๆที่เพิ่นช่วยเหลือ
โดยสาธุเนาะ
อ้าวขอบใจหลายๆ
โดย เฮาถอขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
แม่ก็ โดย
โดยมื้อหน้ามื้อในสิ
ขอบใจหลายๆ
ซื้อข้าวมาให้เนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่มีหยังหั้นแหละอยู่อาศัยดินเขาอยู่ โอเคเด้อแม่เด้อกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องอัน บ่เตียงก็ช่วยเพิ่นคนละแสนคนละแสนเบื้องต้นไปก่อนน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เฮือนซานก็ขออาศัยดินปั๊มน้ำมันอยู่พู้ มีแต่กระต๊อบกระแต๊บแบบชีวิตบ่แน่นอนนะพี่น้องก็เร่ร่อนไป วันๆแหละบ่มีหลักแหล่งเนาะ ก็ บ่เตียงก็อยากช่วยเพิ่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าจั่งใดรอบหน้ารอบในก็บ่เตียงสิซื้อข้าวมาให้เพิ่นเนาะพอได้ อยู่กินพอได้ประทังชีวิตไปแหละพี่น้องโอ้ ชีวิตคนเฮาเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเด้อ